บอสครับ คนนั้นมันพนักงานที่ลาออกไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่ครับ
เออใช่ฝ่าเองดูดีขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวเราแวะมาชนแก้วด้วยกัน
ครับ
โอ้โห
เอ้ยเพื่อนมันยิ่งใหญ่เท่าฟ้าเว้ย
เพื่อนเชี่ยอะไรมึง
คุณคะ คุณคะ คุณยังโอเคอยู่ไหมคะ เพื่อนคุณกลับหมดแล้วค่ะ แล้วค่าอาหารใครจะจ่ายล่ะคะ
ผมเองเดี๋ยวผมจ่ายเอง
เกิดอะไรขึ้นครับ
ลูกค้าคนนี้เมาจนไม่ได้สติ เพื่อนเขาก็กลับหมดแล้ว ค่าอาหารก็ยังไม่ได้จ่ายเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคิดรวมโต๊ะผมครับ
ผมมีเพื่อนโทรหาเพื่อนผมเลย
แต่กระท็อปเดี๋ยวคุณช่วยติดต่อเพื่อนเขาให้หน่อยนะ
ได้ครับ ฮัลโหลครับ ตอนนี้เพื่อนคุณคนหนึ่งเมาจนไม่ได้สติรบกวนมาช่วยรับหน่อยครับ
โอ้ยฟ้าเหรอ เดี๋ยวมันสั่งเมาเดี๋ยวมันก็กลับเองแหละ ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละ
ฮัลโหลเพื่อนคุณ
ใครเนี่ยกูจะหลับจะนอนแค่นี้แหละ
ท็อปลองโทรหาเมียเขาดูสิ
ครับ ฮัลโหลครับ ตอนนี้สามีคุณเมาไม่ได้สติอยู่ตรงนี้ครับ รบกวนมารับหน่อยครับ
สามีอะไร เลิกกันไปตั้งนานแล้ว เรื่องอะไรก็ช่างไม่ต้องโทรมาอีกนะแค่นี้แหละ
เอาแบบนี้ท็อปเดี๋ยวคุณไปเปิดโรงแรมแถวนี้ให้เขานอนพักก่อนเพราะให้เขานอนตรงนี้คงไม่ปลอดภัยอ่ะ
บอสครับ ผมไม่เข้าใจเลย เพื่อนเขายังไม่สนใจเขาเลยครับทำไมเราต้องไปช่วยเขาด้วย
เพื่อนน่ะเหรอ เวลามีเงินมานั่งกินกันอย่างนี้มีความสุขแต่เวลาเกิดปัญหาแต่ละคนก็ไม่รู้หลบไปอยู่ที่ไหน คุณน่ะเห็นพวกเขาเป็นเพื่อนให้ความสำคัญแต่พวกเขาอ่ะกลับไม่เคยเห็นหัวคุณเลยในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะเราไม่สามารถใช้สายตามาวัดได้หรอก ท็อปคุณรู้ไหมสิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนเมาคืออะไร
อะไรเหรอครับบอส
ก็คนที่นั่งดื่มกับนายแล้วตอนเมาบอกกับนายก็คือเพื่อนไง มาช่วยกัน
นี่มันครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่มันบอกไปดื่มกับเพื่อนมัน เพื่อนที่มันรักนักรักหนา ไหนอะเห็นหัวมันสักคนไหม สุดท้ายก็มีแต่ฉันนั่นแหละที่ต้องมาจ่ายค่าอาหารแล้วก็แบกมันกลับบ้าน ไปลูกกลับบ้าน